ป้ายยาทาวน์โฮมสวยใกล้สนามบินเดินทางสะดวกสุดๆ
วันนี้เขามีโปรลดสูงสุดถึง 700,000 บาท ใครกำลังมองหาบ้านอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาด
วันนี้เราอยู่ที่โครงการ City Sense ดอนเมืองสรงประภา โครงการตั้งอยู่ซอยสรงประภา 22 จะเข้าเมืองก็ง่ายมากๆ เพราะว่าใกล้ทางด่วนศรีสมาน
ใกล้สนาม
บินดอนเมืองและ MRT สายสีแดง
ส่วนกลางที่นี่ก็คือว้าวมากเพราะว่าครบครันที่สำคัญนะสวยมาก
มีทั้งคลับเฮาส์เอาไว้นั่งชิล ห้อง kids room ที่มีของเล่นสำหรับเด็กๆ
สระว่ายน้ำที่บอกเลยว่าใหญ่มากแล้วก็ฟิตเนสในบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะ
จะบอกว่าที่นี่สวยทุกมุมพักผ่อนสบายๆ ได้ทุกวันไม่ต้องออกไปไหนไกลเลย
ต่อมาเราจะพามาดูบ้านกันและนี่ก็คือแบบบ้านซัมเมอร์พื้นที่ใช้สอย 114 ตารางเมตร เริ่มเพียง 3 ล้านต้นๆเท่านั้น เปิดเข้าไปก็คือบ้านโปร่งโล่งสบายมากเพดานสูงเกือบ 2.8 เมตร บ้านมีประตูกระจกบานใหญ่รับแสงธรรมชาติเต็มๆ บ้านสว่างน่าอยู่ไม่อึดอัดเลยทานข้าวกับห้องรับแขกเขาก็ดูกว้างขวางนะ
โซน
แต่ที่เราชอบมากๆก็คือที่เนี่ยเขามีพื้นที่ทำงานส่วนตัวด้วยเพื่อรองรับการ work from home แบบจริงจัง ไม่ใช่แค่โต๊ะเล็กๆเหมือนบ้านทั่วไปมาดูห้องน้ำบ้างที่เราชอบก็คือกระจกสวยใหญ่จึ้งมากห้องน้ำทุกห้องเขายังมีช่องระบายอากาศฆ่าเชื้อโรคได้ดีช่วยให้อากาศถ่ายเทอีกด้วยโซนที่เป็นครัวก็คือกว้างขวางไม่อึดอัดนะแล้วก็แสงสว่างส่องเข้าถึง
พา แถม ส่วน
เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านบนกันบ้างนะ ชั้นบนจะรองรับ 3 ห้องนอนนอนใหญ่ก็คือมีหน้าต่างบานใหญ่เทียบเท่าบ้านเดี่ยวโปร่งโล่งสบายสุดๆก็คืออีกห้องนอนนึงนะขนาดกำลังพอดี
ห้อง และนี่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะจะมาทำเป็นห้องนอนเพิ่มเติมหรือว่าจะเป็นห้องแต่งตัวก็ได้
ส่วนห้องน้ำชั้นบนก็จะเป็นห้องน้ำแยกฟังก์ชันออกมาแบบนี้เลย และโครงการนี้เขายังลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านด้วยนะ
อยากได้บ้านสวยทำเลดีราคาคุ้มค่าแบบนี้รีบลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการได้เลย